สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็สวัสดีทุกๆท่านนะฮะก็มาพร้อมกับบรรยากาศเสียงฝนโปรยปลายนะครับเนาะอ่ะนะฮะก็ช่วงนี้นะฮะก็ฝนตกนะเข้าหน้าฝนกันแล้วนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะอ้าวยังไงก็นะครับช่วงหน้าฝนนี้ก็ขอให้ถูกหวยเลยด้วยกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับในปกสลากก็ ก็ลงให้ไปแล้วเนาะสำหรับในสรุปรวบรวมนะครับหลายสูตรนะครับก็วันพืชมงคลนะครับเนาะปีนี้ผมว่าฝนฝนดีฝนดีปีนี้นะครับเนาะอ่างัวกินเหล่าพวกเราปีนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก็นะครับมาดูในสูตรนี้นะฮะผมว่า น่าสนใจนะครับสูตรนี้นะครับน่าสนใจนะครับก็คือจะเป็นในสูตรเลขนามสัตว์นะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็ในงวดที่แล้วก็เข้านะงวดก่อนก็แปดห้าล่าสุดก็ศูนย์หกนะครับเนี่ยซึ่งผมก็นำไปใช้กับหวยเพื่อนบ้านเนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะก็ง่ายๆเลยนะฮะก็คือเอาในงวดก่อนสมมติเนี่ยงวดเนี้ย ก็เอานะครับในที่ สองกับเจ็ดบวกกันเป็นเก้าแล้วก็หลักสิบมาก็ไปดูแถวที่เป็นเก้าแปดนะครับแล้วก็จะเอาเน้นตรงเนี้ยนะครับเอาเป็นแถวกลางนะที่จะใช้ก็คือแถวบนแถวกลางแถวล่างเนี่ย สามแถวเนี้ย แต่ถ้าดูแบบนี้แล้วมันมันก็มันก็เยอะนะฮะแต่ถ้าได้ตัวเด่นมาสักตัวเนี่ยนะครับก็จับถูกแน่นอนนะครับนี่แล้วก่อน เก้า แปด ห้า ห้า แปด เก้า แปด ศูนย์ หก อ่านี่ศูนย์ หก หก ศูนย์เนี่ยซึ่งมันมักจะมาในตัวกลับนะครับซึ่งนั่นแหละนะผมก็จับให้นะครับเนี่ย เมื่อกี้มันหกศูนย์นะอันนี้เป็นศูนย์หกมันชอบมาตัวกลับก็เลยจับให้ตรงๆแล้วในล่าสุดนะฮะล่าสุดก็อ่ะนะฮะก็แปด แปดบวกกันกับแปด นะครับเป็นสิบหกนี่ก็เป็นหกแล้วก็หลักสิบมาก็เป็นศูนย์ไปดูแถวหกศูนย์แถวหกศูนย์นะฮะก็จะเป็นในแถวนี้เลย นี่ แถวกลางนะครับแถวบนแถวกลางแถวล่างซึ่งนำมาเป็นตัวกลับก็ได้ดังต่อไปนี้นี่เลยนะครับ บางท่านบอกอ่ะมันก็ยังเยอะไปอยู่ดีนะครับซึ่งผมลองไปดูในสูตรนี้นะฮะ ลองไปดูในสูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรสามตัวนะครับสูตรที่แปดนะครับ มาชิกชั่นเก่าๆนี่น่าจะชอบในสูตรนี้นะครับสูตรที่แปดนี่จับมาได้ สามชุดนะฮะ ซึ่งในหลักร้อยเนี่ยมักจะมาในเด่นล่างนะครับ ในหลักร้อยมักมาได้เด่นล่างนะครับ ซึ่งถ้าย้อนไปดูเนี่ยนะครับ กับในสูตรนี้นี่ตั้งแต่นี่ที่มันแปดห้าเนี่ย นี่สามสี่ห้าอ่ะ จากในนี้ที่มันเยอะๆนะครับมีสามสี่ห้าก็เลือกเอาตัวชุดที่มีสามสี่ห้านะครับอยู่ในตรงนี้เนี่ย อ่ะปรับนี่จากที่มันเยอะๆมันก็อ่ะได้ได้น้อยอ่ะชุดที่มีห้า ห้าชุดที่มีสี่ชุดที่มีสามเนี่ยเนาะจากที่มันเยอะๆแล้วก็ถัดมานะครับในงวดที่แล้วเนี่ย ถ้ามาดูเปรียบเทียบกันกับในสูตรนี้ในหลักสิบ แล้วมันก็มักจะมาเด่นล่างด้วยเนาะเนี่ย เนี่ยถ้าไล่ดูไปเนี่ย สาม สามสี่ห้ามาห้ามาสี่หนึ่งสองสามมาสามมาสองมีงวดนี้แหละ ที่ไม่มานะครับแล้วก็สามสี่ห้ามาห้า มาหก แล้วก็ล่าสุดนะครับอ่ะดูในงวดที่แล้วหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดเนี่ยอยู่ในนี้ก็เน้นเอาที่มีชุดหกเจ็ดแปด มีหกมีเจ็ดมีแปด นี่หกนี่ก็มานะครับศูนย์หกหกศูนย์ ซึ่งในล่าสุดอ่ะดูแบบนี้เป็นชุดเต็มนะถ้ามาเลือกเอาอยู่ในตรงนี้สอง สาม สี่ ชุดเด่นที่มีสอง สาม สี่นะฮะอยู่ในตรงนี้ ก็จะได้เลขนะฮะใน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 ชุดนี้นะอ่าเขียนให้นะครับ ก็จะได้ในชุดนี้ นี่นะฮะชุดที่มีสองมีเลขไหนบ้างนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สองอ่านะฮะออกแปด แปดออกสอง สองบ้างวันนี้นะครับ สอง หก สาม สองแล้วก็ สี่ สองนะครับ ถ้าสามมาอยู่ในนี้ก็มีแค่สาม สอง สาม หกถ้าสี่มานะครับอยู่ในนี้ก็มีแค่สี่ สองแล้วก็สี่ หกเนี่ย แค่นี้นะครับแค่นี้เลยนะครับจากที่ เยอะหลายตัวนะครับนี่ โอ้ยเทิงกลับพร้อมเนาะแต่แต่แต่ก็เน้นให้ตรงๆเลยนะมันมักมาตรง อ่ะคัดเหลือแค่นี้นะครับ คัดเหลือแค่นี้นะครับถ้าว่าในสูตรนี้มันยังเข้านะครับสอง สาม สี่ ซึ่งย้อนไปมันก็มาล่างนะครับ ก็ถ้าว่าจะมาล่างก็เลขนี้ซื้อไว้ตรงๆนะครับแต่นี่มีแต่นะครับซึ่งสูตรผมเนี่ย ถ้ามาล่างเนาะ สูตรผมเนี่ยมันดับทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับ เนี่ยยิ่งเป็นอยู่ในสูตรแรกเนี่ย หลุดยากนะครับเนาะ แต่ก็อ่ะมันก็อาจจะเป็นเลขเด่นก็ได้ที่เอามานะครับอย่าไปเชื่อสูตรเยอะเนาะไม่มีเลขดับในกองสลากบางท่านบอกนะครับแต่สูตรเนี้ยมันเป็น มันก็เป็นเพียงสถิติเนาะนะครับเพราะว่ามันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะอืมแต่มันก็ส่วนน้อยนั่นแหละนะครับเนาะที่มันมีโอกาสนะครับที่มันจะหลุด นะครับสองอ่ะถ้าแสดงว่าถ้ามันไม่มาล่างอ่ะมันอาจจะไปบนก็ได้เนาะในชุดนี้นะครับเนาะถ้าตัดสองออกไปเนี่ยเกือบจะหมดเลยนะนี่อยู่ในนี้ เนาะถ้าตัดสองออกไปเนี่ย ถ้าล่างก็เหลือแค่สามหกสี่หกเท่านั้นเลยนะครับ เนาะ สามหกชอบอยู่นะครับมาจูสามหกสามเก้านะครับเนาะ อืมเอาเอาเอาลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับสูตรที่ชอบนะครับสูตรที่ชอบนะสูตรที่ใช่นะครับงวดนี้จะใช่หรือไม่นะครับก็รอดูแล้วกันนะครับจะเข้าอีกต่อเนื่องไหมนะฮะสูตรเลขนามสัตว์นะฮะจากที่ เยอะๆหลายๆคู่นี่ก็ตัดให้น้อยๆแล้วนะครับเหลือแค่นี้แหละให้ได้ไปซื้อนะครับก็ขอให้ โชคดีนะฮะเฮงๆปังๆแล้วกันหรืออ่ะไม่ไม่มาหรอกสอง สาม สี่อ่ะนี่เลยชุดเต็มๆนะครับ ชุดเต็มๆนะฮะนำไปซื้อนำไปจับกันได้นะครับไปหาซื้อสลากกันได้นะครับก็สำหรับในสรุปนี่ผมก็ลงให้ไปแล้วนะครับในก่อนหน้านี้นะครับเนาะอ่ะไปดูกันได้ไปติดตามกันได้นะครับส่วนในเลขฝันนะฮะเลขฝันอืมงวดนี้ฝันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเนาะ อย่างงวดที่แล้วฝันมันก็ อ่าสี่เก้าศูนย์นะอย่างงวดที่แล้วเนาะ มันมีอีกตัวหนึ่งนี่มันยังไม่ออกนะ ฝันได้ก่อนนี่เจ็ดสามห้าเนาะมาฝันได้ก่อนหวยออก สองสาม วันนี่แหละ ได้สี่เก้าศูนย์เนาะเสียดายมันไปออกหกศูนย์นะครับนี่ เนี่ยมันอาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้ที่จะมาหรือเปล่านะครับเลขฝันเนาะอืม อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงเฮงปังปังร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยในงวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคมแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ